ช่วยเหลือ พาเธอเข้ามาภายในเมือง
ใครจะช่วยราตรีได้บ้าง พี่เสมาจ๋า นึกถึงแสงมา น้ำตาไหล ราตรีหัวใจแหลกแล้ว ราตรีไม่ชั่ว ไม่เลว นรกหรือเหว รู้เห็น องค์สุริยะ ราชัน ท่านทำให้ฉัน ปวดร้าวทั้งแสงแดดแผดเผา ไม่หมดกลิ่นข้าวเน่าเหม็น ใจอายมันปวด มันเจ็บ เหมือนน้ำมันเหน็บ ใจฉัน ทำไม นรก สวรรค์ ท่านไม่มีการ ละเว้น ต้องมา รับกรรม เพราะความใคร เหมือนคน ที่ตาย ทั้งเป็น
ราตรีมีแต่น้ำตาที่จะปลอบใจตัวเองครับท่านผู้ชมที่เคารพ ตอนนี้เธอเข้ามาอยู่ภายในเมืองหลวงแล้ว
แหมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่จะเชียนะ
จะทำยังไงดี คุณเชียง
เกิดเรื่องแบบนี้กับราตรีได้
ชอบเขาแล้วสิใช่ไหมล่ะ
เราสุริยะราชันน่ะ เห็นหน้าผู้หญิงคนนี้แล้ว ก็รู้สึกดีแล้ว เราจะทำยังไงและ จะไปสารภาพไปบอกกับเขายังไงดี
เนี่ยจริงๆแล้วนะ ถ้าพระองค์ท่านชื่นชอบผู้หญิงคนนี้นะความในใจเนี่ยอยากจะบอกอะไรเขาก็บอกเขาไปตามตรงเลย
จะดีเหรอคุณเชียงก็เรา ไม่กล้า
เอาไม่กล้าแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าพระองค์ท่านนะแอบชอบเขาต้องบอกนะพี่ยะค่ะ
ลองดูไหม
ลองดู
พี่เสมา
บอกไปเลยแล้วรู้สึกยังไงก็บอกเขาไป
ราตรีไม่อยากอยู่ที่นี่ ใครจะช่วยราตรีได้บ้าง
เออ คือ แม่นางคือ
นั่นแหละ
เออ ไม่เคยว่ะกุเชียง
มันก็ต้องเคยไม่เคยมันก็ต้องหัดสิพะยะค่ะ
ไม่มีปัญญาจริง
โอ้ไม่มีปัญญาแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าพระองค์ท่านเนี่ยชอบเขา เอาหน้าบอกไปเลย
ๆจะดีเหรอ
ดีสิพะยะค่ะเขาจะได้รู้ว่าพระองค์ท่านคิดยังไงกับเขา
ได้
บอกไป
ลองดูก็แล้วกัน
คนเราต้องมีครั้งแรกเสมอ
แม่นาง เราสุริยราชันเนี่ย ต้องขอโทษเจ้าด้วยนะ ถ้าหากว่า แม่นางไม่รังเกียจเรา หันหน้ามาคุยกับเราดีๆได้หรือเปล่า
มองเห็นน้ำตาของนาง
ร้องไห้ด้วยนะ
สร้างความโกรธ
เอ้าพระองค์ท่าน ไปตบเขาทำไมล่ะพะยะค่ะ
หยุดร้องไห้เดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ได้
รู้ไหมว่าเราสุริยราชัน เกลียดน้ำตาผู้หญิงมากที่สุด เพราะอะไร เพราะว่าน้ำตาของอีนางเมียน้อย มันทำให้ข้าพเจ้า และเสด็จแม่ของข้าพเจ้าต้องพลัดพรากจากแผ่นดิน เราเกลียดน้ำตาผู้หญิงมากที่สุด หยุดร้องไห้เดี๋ยวนี้เลย บอกให้หยุดไงถ้าไม่หยุดจะตบให้ตายเลย กูเชื่อ
จะไปตบเขาทำไมเล่าเดี๋ยวเขาจะรักได้ยังไง
เอาเลยสิ ฆ่าจะให้ตายไปเลย แค่นี้ฉันก็เบื่อตายทั้งเป็นอยู่แล้ว
เอา
คนใจร้ายคนใจดำทำร้ายจิตใจฉันยังไม่พอ ยาวีฉันยังไม่พอ ยังจะมีหน้ามาตบฉันอีก
เอา
คนใจร้าย
จะพูดอะไร
คนใจดำ
ตบหน้านะ
เอาแม่นาง
หยุดนะ จะไปไหนหยุดเดี๋ยวนี้นะ
เอาละครับท่านผู้ชมที่เรา
เข้าใจผิดไปใหญ่แล้วไปวิ่งแล้ว
เอาเวลาไอ้นี่ไม่ไปอ่ะ
รออยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวมันก็โผล่อีกทางนี้
อ้า
แล้วลิเกฉลาดแล้วไม่เล่นลิเกโง่
วเฮ้ย
แล้วผู้หญิงไปตบหน้ามันก็ไม่ได้แล้วเขาจะรัก
ราตรีพยายามวิ่งหนี ราชบุตรก็พยายามวิ่งตามครับท่านผู้ชมที่เรา
หยุดนะ ไปไหน หยุด หยุดคุยกับเราก่อน
ไม่ ยอมฟังเหตุผลครับ หวังจะตามครับ
บอกให้หยุดไง คุณเชียง จะมาห้ามเราทำไม คุณเชียงไม่เห็นได้ไง นางบังอาจมาตบหน้าเราสุริยราชัน
อ้าวพระองค์ท่านนี่คิดไม่ออกดูไม่ออกเลยเหรอพี่ค่ะ
ดูไม่ออกเรื่องอะไรหรอกกุเชียง ก็เห็นอยู่ว่านางตบหน้าเราทั้งที่เรามาช่วยนางเอาไว้
อ้าวพระองค์ท่านลองคิดดีๆนะพระค่ะพระองค์ท่านลองนึกดูนะพระองค์ว่าตอนนี้มันเกิดการเข้าใจผิดไปแล้ว
เข้าใจผิด จะเข้าใจผิดเรื่องอะไรล่ะกุเชียง
อ้าวพระองค์ท่านเนี่ยไปช่วยเขาแต่ตอนที่ไปช่วยเขาเนี่ยเขาสลบไปพอเขาตื่นมาเขาก็ไปอยู่ในท้องพระโรงหลวงการแต่งกายเขาเปลี่ยนไปเขาก็คิดว่าเขาเนี่ยเสียตัวให้กับพระองค์ท่านไปแล้ว
พูดอะไรกุเชียง แต่
ทำไมอ่ะ
ความเป็นจริงมันยังไม่ใช่นะยังไม่ทำไม่เป็นนะ
ทำไม่เป็นบ้าเลยเยี่ยวไกลกว่ากูอีก
หมายถึงอะไร
เดินไปเข้าห้องน้ำไงตรงนี้มันเต็ม
ก็เรามันชอบ ใส่ขวดเนี่ย
ไม่พอจิ นี่พระองค์ท่านแต่ถ้าเกิดว่าพระองค์ท่าน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ถ้าหากว่านางเข้าใจแบบนั้น ก็คิดว่าเรานี่ไปย่ำยี
ใช่
มันไม่ใช่นะกุเชียงแล้วจะอธิบายยังไงจะทำยังไงเนี่ย
ตอนนี้อธิบายไม่ได้แล้วต้องหาพ่อสื่อ
พ่อสื่อ
ใช่
จะไปหาที่ไหนแล้วพ่อสื่อแม่ชัดเนี่ย
ไอ้เสมาไงพระองค์
เฮ้ย พูดไปเรื่อย
รู้เรื่องจริง
ไอ้เสมานี่มันยังสาบานอยู่เลยให้ฟ้าผ่าถ้าหากว่ามันมีเมีย
โอ้ยมันก็สาบานกับใครไปทั่วไอ้นี่เจ้าชู้ โอ้โห
ไอ้เสมาเนี่ยนะ
ไอ้เสมาเนี่ยแหละเดี๋ยวซ่อมรถเรื่อยออกไปไหนตอนไหนเรื่อย
หมายถึงไอ้เสมา
ใช่
ไม่อยากจะเชื่อเลยถ้าอย่างนั้นพาเราไปหาเสมาอยากจะเห็นเต็มสองตาเลยว่ามันจริงหรือเปล่าที่พูดมา
ได้พี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปแอบดูว่ามันเกี่ยวผู้หญิงมันจีบผู้หญิง
ไอ้เสมาฟ้าผ่าเนี่ยนะ
เนี่ยแหละ
โอ้โหวันนี้ฟ้าได้ผ่าแน่ไอ้เสมา
มันโลกแรกมันเชื่อไม่ได้เดี๋ยวผมฉันพาไป
เอาแล้วครับ เหตุการณ์จะเป็น